คุณผู้ชมยังอยู่กับเราในรายการ Follow me SME กับธุรกิจรองเท้าแฮนด์เมดระดับมืออาชีพ ที่รับตัดรองเท้าลีลาศรองเท้าเต้นรำหรือรองเท้าใช้งานต่างๆ อย่างครบครัน และผลงานแต่ละชิ้นนั้นต้องบอกได้เลยนะครับว่า สวยๆ งามๆ เต็มร้อยทั้งคุณภาพกันเลยทีเดียว และแน่นอนครับกว่าจะได้มาขนาดนี้คงไม่ใช่เรื่องง่ายๆ อยากรู้แล้วสิครับว่ากว่าจะมาถึงขนาดนี้ต้องมีการเรียนรู้และมีประสบการณ์อะไรกันบ้าง งั้นเรามาคุยกับพี่แตงกวากันเลยครับ ครับคุณผู้ชมครับตอนนี้ผมก็มาอยู่ที่นี่ฮะบ้านของคุณพี่แตงกวาครับบ้านซึ่งเป็นทั้งบ้านแล้วก็เป็นทั้งโรงงานเล็กๆ
ค่ะ
แล้วก็เป็นทั้งออฟฟิศโชว์รูมเป็นทุกอย่างเลยนี่นะฮะต้นตัวอย่างของ
ใช่ ค่ะ
SME เถ้าแก่เนี้ยที่ดีนะครับบอกเลยว่าที่นี่นะฮะได้ทำรองเท้ามากมายเลย โดยเฉพาะรองเท้าที่เป็นรองเท้าเฉพาะทาง ในเรื่องของการเต้นการลีลาศการ
ค่ะ
dance แจ๊สบัลเล่อะไรหลาย ๆ อย่าง ที่นี่ทำได้เป็น
ค่ะ
handmade ด้วยนะฮะ
ค่ะ
ก่อนอื่นเลยถามในเรื่องของตัวของพี่แตงก่อนว่า
ค่ะ
ก่อนที่เรามาจะเริ่มทำธุรกิจรองเท้าแบบนี้ฮะ
ค่ะ
เราทำอะไรมาก่อน แล้วก็เรามีความรู้มากน้อยขนาดไหนถึงมาตรงนี้ได้ครับ
ค่ะ ก็พอไปอยู่ที่สมาคมกีฬาลีลาเราก็มีหน้าที่แบบเป็นดูแลลูกค้าดูดูแลสมาชิกจัดคอร์สเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะคะ
ครับ
จัดคอร์สเรียนให้กับสมาชิก เสร็จแล้ว ก็ นั่งดูเขาเต้นรำ พี่ใหญ่เขาบอกว่า ทำไมไม่เต้น นั่งอยู่อยู่ทำไมก็เราก็บอกไม่อยากเต้น
อืม
จนสุดท้ายเราก็มาเต้น พอมาเต้น มันเหมือนกับ มันต้องฝึกอะ
ครับ
พอฝึกไปฝึกมา เฮ้รองเท้ามันเต้นรำเนี่ยมันแพงมากเลยนะ
อืม
ของต่างประเทศเนี่ยคู่นึงตอนนั้นก็ประมาณ
ครับ
ห้าพันกว่าบาทกัดฟันซื้อเลย
ครับ <laughs>
ก็ก็ก็ซื้อไปก็ใส่เต้น ซ้อมแล้วลูกค้าส่วนใหญ่ก็ ก็เต้นรำเนี่ยเขาก็จะหมดไปกับไอ้รองเท้าเนี่ยบางทีหาซื้อยากด้วยนะคะ
อืม ครับ
เพราะว่ามันต้องหิ้วมาจากอังกฤษใช่ไหมเพราะแบรนด์เขาดังอย่างของสุภาแดนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม ครับ
ของอินเตอร์อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้พอหลังจากนั้นทำสมาคมได้สักพักหนึ่งเมื่อเข้าเป็นสมาคมกีฬาลีลาเสร็จแล้วเนี่ย เราก็ผันตัวเองออกมาเพราะว่ามันไม่ใช่เราละเพราะเราเหมือนกับทำการตลาดให้เขาเพราะเขาอยู่ตัวแล้วใช่ไหมคะ
อืม ครับ
ก็เลยมา มาลองเปิดฟลอร์เพราะเราจะรู้จักครูเยอะใช่ไหมคะ
ครับ
ก็มาบริหารฟลอร์ตัวเองอะค่ะ ก็ไม่ได้ตั้งใจว่าจะต้องอะไรเงี้ยเพราะเราเริ่มซึมเรื่องของลีลาแล้วล่ะเริ่มรักแล้วเราเห็นผลว่าเราเต้นลีลาแล้วมันช่วยให้สุขภาพเราดีเมื่อก่อนจะเป็นหวัดบ่อย
ครับ
ภูมิแพ้อะไรเงี้ยค่ะ พอเต้นลีลาศไป ลูกค้าหรือสมาชิกเขาก็เริ่มแบบไม่มีรองเท้าขายเหรอเพราะว่าเขาก็ใส่รองเท้าธรรมดาเต้นเขาก็เริ่มมีปัญหานั่นแหละคือจุดคำว่าเนี่ยไม่มีรองเท้าขายเหรอ
อืม ครับ
คือเขาเราเป็นพวกบริการนะคะเราก็เลยคิดว่าเอ๊ะเราจะทำยังไง ก็เลยเริ่มหันมาทำเรื่องรองเท้าเมื่อเมื่อประมาณสิบสิบกว่าปีที่แล้วค่ะ
ครับตอนเราเริ่มต้นก็มาอยู่ใน
จากพอ
แวดวงรองเท้า
ใช่จากลูกค้าถามว่า
ครับ
ทำไมไม่ทำรองเท้ามา
อืม
บริการบ้าง
ครับ
เราก็คิดว่ามันไม่ค่อยมันไม่ไม่ใช่ง่ายนะรองเท้า
พอเรารู้ว่ามันมีช่องว่างทางการตลาดมีความต้องการมีกำลังซื้อที่
ใช่ ใช่
รอเราอยู่แล้วทีนี้เราจะทำยังไงต่อเมื่อเราเห็นช่องว่างแล้วเราจะเริ่มต้นอย่างไรสำหรับตัวพี่เองพี่มีวิธีการหาความรู้หรือจะเริ่มต้นมัน
ค่ะ ค่ะ ค่ะเอาล่ะพอเข้าเรื่องตรงนี้ก็คือว่า
ยังไงครับ
เอ๊ะก็เริ่มศึกษาเรื่องรองเท้าละเอ้ยรองเท้าเราเราเป็นเซลล์มาก่อนหรือเราอยู่การตลาดมาก่อนเราใช้รองเท้ามันกัดอะ
ครับ
เฮ้ยรองเท้ามันต้องไม่ธรรมดามันทำยังไงไม่ให้มันกัด เราก็เริ่มเริ่มศึกษา
อืม
เรื่องเท้าโครงสร้างเท้าเป็นยังไง นะคะไปนวดเท้าแล้วเราก็รู้ว่าจุดไหนจุดไหนมันเป็นยังไงละเอียดถึงขั้นนั้นนะแต่ยังไม่คิดยังไม่ซีเรียสมากแรกๆก็ไปสั่งเขาตัดก่อน ร้านหนึ่ง ที่ที่ที่ร้านที่เขาทำเนี่ยเขาก็ทำไม่ทัน เราก็มา service ลูกค้าเรา
อือฮึ
นะคะ จ้างเขาทำก่อนว่างั้นเถอะ
ครับ
ค่ะ ก็ไปบอกเขาเอารองเท้าของนอกเนี่ยไปให้เขาดู
อืม
ตอนนี้ก็ไม่อยากเอ่ยชื่อร้านนั้นเพราะว่าเขาร่ำรวยไปแล้วเพราะคือเราเนี่ยแหละไปขอให้เขาทำให้เนื่องจากว่าเขาเองเนี่ยทำรองเท้ามาสามสิบปีแล้ว
ครับ อืม
แต่เขาไม่มีพื้นฐานเรื่องรองเท้าลีลาศเลยเราก็เอาตัวอย่างแล้วเราก็เป็นนักเต้น
ครับ
นะคะ เอาไปบอกเขาอ่ะอย่างนี้แล้วเพราะฉะนั้นทุกคู่เนี่ยที่เขาทำออกมาเขาจะให้พี่เป็นคนเทส
อืม
ว่ากัดไหมแบบนี้โอเคไม่ผ่านไหมวัสดุยังไงพี่ก็หิ้วรองเท้าของนอกอ่ะที่พี่มีอยู่อ่ะ
ครับ
เอาไปให้เขาดูเลยจะว่าก๊อปก็ก๊อปเถอะเราต้องรู้ของจริง
นำเป็นแบบอย่างอ่านำเป็นแบบอย่าง
ใช่เดี๋ยวจะหาว่าพี่ก๊อปอะไรเงี้ย คือเราก็ต้องรื้อออกมาว่ามันเป็นยังไงรองเท้าเดิมมันเป็นยังไงมันมีโครงสร้างแบบไหนซึ่งเขาทำรองเท้าอยู่แล้วเขาก็ดูปื๊ดเขาก็รู้ละถูกไหม
<laughs> ครับ อืม
เสร็จแล้วเราก็เริ่มทำไอ้ก็เริ่มมีปัญหาอีกละพอเราขายดีเขาก็เริ่มแบบ กักละง้องแงงง้องแงงไม่ให้เราแบบ
ฉันฉันอยากทำเองบ้าง
ฉันทำเองใช่แล้วฉันก็เริ่มเริ่มโอเคละ
ไม่ต้องผ่านคุณแล้ว เออ
ตอนแรกเขาก็ชวนเราเข้าหุ้นเราบอกไม่เข้าหรอกเพราะเรา ไม่อยากไม่ชอบทำหุ้นส่วนกับใคร
ครับ
จุดนี้ก็เลยเป็นจุดที่ทำให้เขาแบบเริ่มแบบ ไม่ไม่ค่อยอยากจะส่งเราเท่าไหร่เวลาสั่งงานลูกค้าสั่งเยอะนี่ก็เริ่มแบบว่า
อืม
มีปัญหาเราก็รู้สึกว่าฮึดขึ้นมาไง
อืม
มีความรู้สึกกดดันกดดันว่า เอ๊ะทำไมเขาเขาถึงทำแบบนี้นะแต่พอมานั่งนึกอีกทีเออมันก็ธรรมดาแหละเพราะว่า ถ้าเราทำอะไรแล้วเราไม่ได้ control ด้วยตัวเองเนี่ย
ครับ
เราไม่มีทางที่ที่จะทำอะไรได้ เพราะฉะนั้นทำยังไงซึ่งเราจะต้องทำรองเท้าให้ได้ ก็เริ่มไปศึกษาเรียนรู้อะค่ะ เอาจริงเลยคราวนี้ ไปเรียนเลยที่ วิทยาลัย ต้องให้เครดิตอาจารย์คนนี้ชื่ออาจารย์
ครับ
วันชัย
อืม
ซึ่งอยู่วิทยาลัยเครื่องหนังตรงซอยร้อยหนึ่งอะค่ะ
ครับ
ท่านก็สอน ท่านจะเปิด take course เล็กๆ ใช่ไหมคะ ก็ไปกับ buddy เลยในเพื่อนซี้ที่ท่านนั่งทำป๊กๆนั่นนะ
ครับ
ช่าง ก็ไปด้วยกัน ก็ไปลุย ก็ไปเรียนมาประมาณประมาณสามเดือนนะคะ แต่เราเป็นคนสนใจเรื่องนี้อยู่แล้ว
อืม
เราก็เลยมาเลือกเลย มาเลือกเอาพื้นฐานก่อน เอาพื้นฐานพอรู้พื้นฐานปุ๊บ เราก็เริ่มศึกษาว่ารองเท้าตรงนี้มันมีอะไร เราใช้วัสดุยังไง เราก็เริ่มกำหนดสเปคของเราละ แล้วก็อีกจุดหนึ่งก็คือเรามีพันธมิตรที่ดี พี่จะพี่จะโชคดีตรงที่ว่าจะมีเพื่อนในวงการอะที่เป็นรุ่นพี่อะที่เขาล้มเหลวทางธุรกิจอะ
ครับ ครับ
แล้วเขามีเมตตาจิตมากเลย
อืม
เขาให้ความรู้เหมือนครูเลยนะครูทางด้านกูรูทางด้านรองเท้าเลยอะ
ครับ
เขาจะสอนแล้วก็ไม่ไม่แค่ไม่ได้มาสอนเป็นเรื่องเป็นราวนะ คือเขาจะให้ข้อคิด วิธีสอนของเขาก็คือว่าการทำรองเท้ามันไม่ใช่เรื่อง
อืม
ง่าย
ครับ
แล้วอย่าบุ่มบ่าม เพราะว่าอย่าลงทุนเยอะเพราะเขาเคยเจ๊งมาแล้ว
ครับสรุปก็คือเราอาจจะเริ่มต้นด้วยอาชีพที่หลากหลาย
ใช่
ตามตามเรื่องของเงินเดือนเรื่องของสภาพสังคมตอนนั้นมา
ค่ะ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 
จนวันหนึ่งเราได้เข้ามาสู่ในวงการของลีลาศใช่ไหมฮะแล้วเราก็ได้ทราบว่า
ใช่ ค่ะ ศึกษาค่ะ
สิ่งที่วงการลีลาศต้องการแล้วก็ขาดอยู่นั่นคือเรื่องของรองเท้าเต้น
ค่ะ ค่ะ
นั่นเองใช่ไหมครับพอเรารู้อย่างนี้เราก็เริ่มหารองเท้ามา
ใช่ ค่ะ
support โดยอย่างแรกเลยเราก็ไปหาคนรับจ้างผลิตก่อนที่เขาผลิตอยู่แล้วเพื่อทำมาขายทำไปทำมามันชักบูมเอ้ยมันมันชักดีขึ้นมันชักดีขึ้นอ่ะเริ่ม
ค่ะ ใช่ ค่ะ ค่ะ ใช่ นั่นแหละอุปสรรคเราละ
ใช่เริ่มมีในเรื่องของผลประโยชน์เข้ามาเขาอยากได้มากกว่านี้หรืออะไรสักอย่างก็เลยทำให้เราคิดว่าโอ้อย่างนี้ระยะยาวไปก็คงไม่ดีนะฮะเราอาจจะต้องออกมาทำด้วยตัวเอง
<laughs> ใช่ค่ะ ค่ะ ค่ะ ค่ะคือ
อ่าพอออกมาทำตัวเอง
เราจะไปพึ่งเขาหายจะเอาจมูกเขาหายใจไม่ได้ละ
ครับ อืม
เราต้องขนขวายทำละหรือไม่ก็สร้างสร้างทีมงานเราละ
ก็มีการ ครับ ครับก็มีการ
ค่ะ
เรียนหาความรู้ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบรองเท้าเรื่องของการทำธุรกิจการลงทุนอย่างไรการบริหารอย่างไร
ค่ะ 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 ไอเรื่องธุรกิจการลงทุนเราไม่ค่อยห่วงเพราะเราผ่าน field ขายมาแต่ไอตัว
ครับ อืม
Product อะ
ครับ
เราเราเลือกทำตรงที่มันแตกต่างแล้วตลาดมันค่อนข้างจะไปได้แต่ไม่ต้องหวือหวา
อืม ครับทีนี้มาถึง
ใช่ไหมคะ
Product กันบ้างใช่ไหมฮะของเราจะเน้นไปในเรื่องของรองเท้าเต้นมีมีเต้นอะไรบ้างครับมีเต้นเอ่อลีลาศ
ค่ะค่ะ ค่ะ จริงๆก็มีลีลาศมีบัลเล่มีแจ๊สมี
ครับ
tap อะค่ะ
อืมมี
มันก็มีหลากหลายเต้น
อ่า
modern dance สมัยใหม่ก็แล้วแต่
ครับ หลายคนอาจจะสงสัยว่าอืมทำไมรองเท้าเฉพาะทางอย่างรองเท้าลีลาศรองเท้าแดนรองเท้าแท็บอะไรพวกนี้ถึงแพงนักทั้งๆที่มันก็ดูลักษณะคล้ายๆรองเท้าที่ใส่ทั่วไปอันนี้มันมีความแตกต่างความยากง่ายในการทำอย่างไรครับ
ค่ะ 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 ก็คือ จุดจุดสำคัญที่สุดรองเท้าเต้นเนี่ย มันจะต้องไม่กัด
อืม
อันที่สองต้องนุ่ม
ครับ
แล้วก็มีน้ำหนักเบา แข็งแรง
อืม
นะคะ แล้วแบบเนี่ยหวือหวามากก็ไม่ได้ ต้องเป็นแบบเรียบๆง่ายๆ
ครับทำไมฮะทำไมถึงหวือหวามากไม่ได้
เพราะว่าบางทีการเต้นมันขยับตลอดใช่ไหมคะเท้าเนี่ย
อ่า
เวลาเวลาถ้าเราไปใส่แบบที่มันไม่เหมาะกับช่วงการเคลื่อนไหวอะ
ครับ
นะคะ มันก็จะทำให้กัด เพราะฉะนั้นแบบรองเท้าลีลาเนี่ยโดยทั่วไปแล้วจะไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่
อืม
อย่างมากก็หกห้าหกแบบนี้ก็ถือว่าหรูละ
อืม ครับ
ยกเว้นว่าไม่เต้นหนัก เต้นโชว์วุบวับก็อาจจะติดเพชรเข้าไปอะไรให้มันวุบวับแต่ส่วนการแข่งขันเขาจะสเปคคือสีแบบนี้ค่ะ
อ่า อืม ครับ อืม
สีสีค่อนข้างจะ สีแทนๆอย่างเงี้ยนะคะสีออก
ครับ
copper อย่างเงี้ยค่ะ มันมันต้องชุดต้องสวยกว่ารองเท้า
อืมครับความยากของการทำรองเท้าเต้นโดยเฉพาะรองเท้าลีลาตรงนี้มันยากมากกว่าทำรองเท้าธรรมดาตามท้องตลาดอย่างไรบ้างครับ
ค่ะ ความยากก็คือยากที่ช่าง
ครับ
ฝีมือช่าง เวลาเวลาเราบอก เพราะเราจะเป็นคนเต้นเรา test
อือฮึ
ทุกคู่ต้องต้องผ่านเราใช่ไหมคะ
ครับ
ถามว่าไม่ใช่ว่าเราจะเก่งอะไร แต่ว่าเราต้องผ่านเรา เพราะว่า
อืม
เวลาเอาเวลาลูกค้าใส่อะเขาจะได้ไม่มีปัญหาใช่ไหมคะ
ครับ
ช่างที่จะเข้าใจตรงนี้น้อย ช่างต้องละเอียด แม้แต่การดึงเนี่ยน้ำหนัก การดึงถ้าดึงตึงไปมันก็จะกัด
ครับ
ดึงข้างหน้าเนี่ยตรง fitting มันต้องพอดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ถ้าสั่งตัดเนี่ยมันจะซับซ้อนมาก แต่โดยทั่วไปรองเท้าไม่ว่าจะราคาสูงแค่ไหนเนี่ยเขาจะใช้เบอร์นำโดยประมาณเอาค่ะ
ครับ ยังไงครับเบอร์นำแนะนำด้วย
ก็ไม่หมายถึงว่าใช้เบอร์รองเท้าโดย
ครับ
ขนาดของเท้าเป็นประมาณ อย่างพี่เนี่ยบังเอิญใส่สามสิบเจ็ดมันเป็นเบอร์กลาง
อืม ครับ อืม
ถ้าเกิดใส่ลูกลูกเอ่อเขาเต้นเนี่ยเขาใส่เบอร์สามแปดมันก็จะอยู่ถ้าฟิตหน่อยก็สามแปดถ้าเอาเอ้ยถ้าฟิตหน่อยเนี่ยก็ประมาณสามเจ็ด
อืม ครับ
แต่ถ้าจะให้หลวมนิดนึงก็สามแปดคือมันจะไล่อย่างเงี้ย
ครับ
นะคะเพราะ
สำหรับลูกค้าที่เดินเข้ามาหาคุณแตงกวาแล้วบอกว่าดิฉันอยากจะได้รองเท้าสำหรับเต้นลีลาศอันนี้ฮะเอา
ค่ะ ค่ะ เรามีบริการเลย
อ่าพี่ต้องทำยังไงเขาบ้างมีการวัดอย่างไรอะไรยังไง
แบบ ใช่ มีการวัดเท้า คือถ้าสมมุติว่าลูกค้าต้องการแบบที่มันมีอยู่แล้ว
ครับ
ไม่ต้องวัดก็ได้ลองก็เบอร์ไหนก็ใส่ได้เลย
อ่าเราก็แนะนำไป
ค่ะ ค่ะแต่ถ้ากรณีว่าลูกค้าต้องการแบบว่าแบบพิเศษนะ ออกแบบให้ใหม่ได้ไหมเพราะว่าอยากจะเฟี้ยวๆหน่อย
อ่า
เราก็วัดเท้าอะค่ะ
ครับ
แล้ววัดเท้าแล้วก็วัดขนาดวัดไซส์เสร็จแล้วเราก็ ก็ขึ้นแบบใหม่เวลาขึ้นแบบใหม่ก็ต้องมีค่าค่าออกแบบอะมันเป็นเหมือนค่าครูเขาอะ
อืม อ่าอ่าอ่า
ค่ะมันถึงแพงนิดนึง
มีค่าดีไซน์
ใช่ค่าค่าดีไซน์ใช่
ก็มาจากความคิด ใช่ไหมครับรองเท้าเราก็อาจจะถ้าอยากได้เป็นเอกลักษณ์ก็สั่งได้
ใช่ค่ะ สั่งได้ทุกรูปแบบเลยแต่ว่าความสบายถ้าคุณถ้าเชื่อเรานะ
ครับ อืม
แบบที่เราลองมาแล้วเนี่ย มันจะไม่กัด แต่ถ้าคุณคิดว่าไม่เอาอ่ะ
ครับ
อยากอยากอยากเดินอ่ะ อยากมีแบบใหม่ๆก็ได้
อืม
เราก็จัด
ครับ
ตัดให้ตามที่คุณต้องการ
ครับหลายคนอาจจะมองว่าเออเรารับตัดรองเท้า
ค่ะ
เราจะแย่ไหมถ้าเราทำแต่เฉพาะรองเท้าพวกรองเท้าเต้นอย่างเดียว ตลาดเราจะแคบไหมณทุกวันนี้เราทำรองเท้าอะไรบ้างครับ
คือพี่มองว่าอย่างนี้ว่า เราเริ่มจากของยากคือรองเท้าแม็กซี่หรือรองเท้าลีลาดเนี่ย
ครับ อ่า
จริงๆไอ้สายๆพวกนี้โป๊ะๆอย่างเงี้ยสอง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 ตอนอย่างเงี้ยนะเขาเรียกแม็กซี่
ฮะ อืม อ๋อ นี่
ใช่ไหม
นี่รองเท้าโป๊ใช่ไหมฮะ
ใช่เพราะว่าเวลา
ซีทรูมาเลย
ใช่คือเวลาทำเนี่ยมันจะต้องมันจะต้องมีแยกส่วนเลยอ่ะเพราะฉะนั้นช่างเนี่ยจะต้องถ้าทำแม็กซี่ก็คือยากงานยาก
<laughs> ครับ อ่า ครับ
แม็กซี่แล้วก็ยิ่งเป็นแม็กซี่ที่เป็นบูทด้วยนะยิ่งยากเข้าไปอีก
อืมอุ้ยอันนี้งอนี่ผมทำพังหรือเปล่า
ค่ะ ไม่
หรือต้องต้องงออยู่แล้ว
<laughs> มันเป็นอย่างนั้นแหละค่ะแต่ไม่พังแน่นอน
อ๋อ ครับ
ค่ะอย่างเนี้ยอย่างเป็นพระชูเนี่ยมันมันไม่ยากมาก
อ่า ครับ
แต่ถามว่าความยากง่ายน่ะอันนี้ละเอียดกว่าแต่ถามว่าอันนี้ก็ยากเหมือนกันไม่งั้นถ้าคุณดึงไม่ดีก็กัดหรือบางทีส้นมีหลุมอะไรอย่างเงี้ยถ้างานไม่ละเอียด
อืม อืม ครับ อืม
นะคะอะไรอย่างเงี้ยซึ่งถ้าเป็นงานผ้างานหนังมันจะละเอียดมากค่ะ
ครับ ครับในการทำรองเท้าแน่นอนเวลาใช้ใช้ไปเนี่ย
ยาก ยากที่ช่าง
อาจจะมีปัญหา
ค่ะ ค่ะ
เรามีบริการหลังการขายไหมในองค์กรเล็กๆอย่างเรา
มีค่ะถ้าเป็นถ้าเป็นของเราเนี่ย
ครับ
พี่ขนาดที่ว่าถ้าลูกค้ามีปัญหาใส่แล้วส้นอะไรเงี้ยพี่เปลี่ยนให้เลยนะเอามาคืนแล้วพี่เปลี่ยนให้เลย
อืม อื
คือเราไม่สนใจเพราะเราผลิตเองเรายินดีเปลี่ยนให้ลูกค้า
ม ครับ อืม
เพราะว่าเราคิดว่าลูกค้าคือพระเจ้า
Product ของเราสำคัญ แต่สิ่งที่สำคัญกว่า
<laughs> ใช่ต้อง service
Product คือลูกค้า
ใช่
อ่า
ลูกค้าลูกค้าคือนิสัยเราอาจจะติดมาเรื่องของการบริการอะ
ครับ
สมัยเราก็เลยคิดว่าลูกค้าคือไม่ว่าเขาจะอะไรเนี่ยเขาต้องการอะไรเราก็พยายามจะเซิร์ฟให้ได้
ครับ
นะคะบางทีลูกค้าติว่ามันตรงนี้ตรงส้นมันเป็นยังไงเราก็เปลี่ยนให้
อืม
เราจะรับผิดชอบในงานของเราสำคัญที่สุด
ครับ ครับ
บางทีก็เหนื่อยนะคะแต่ว่าต้องอดทน
ครับ <laughs> ฮะ
ต้องอดทน
หลังจากที่เราเอ่อเริ่มทำธุรกิจรองเท้าจนเป็นรูปเป็นร่างแล้วเราทำเองได้ทุก
ค่ะ
process
ค่ะ
ทำได้หมดแล้วใช่ไหมครับ
คือคือคือพี่เองไม่ได้ทำทุกอย่างแต่ว่าเราจะมีช่างเฉพาะทางอย่างที่เรียนคุณนะคะว่า
ฮะ อ่า ครับ
อย่างน้องคนที่ทำเนี่ย
ครับ
ที่ที่เราทำเนี่ยเราเน้นรองเท้าลีลาดคือรองเท้าลีลาดนี่เราก็มีช่างลีลาดเลย
อืม แต่ก็เป็นที่นี่นั่นแหละทำได้ใช่ไหมครับ
ค่ะ แล้วใช่ค่ะแล้วก็จะมีรองเท้าอย่างอื่นอีกเยอะแยะซึ่งจะเป็นเป็นกลุ่มเราอะ
อืม ครับ
ในกวนเราอะ
หลายคนอาจจะชอบมีแบบที่ชอบในใจแต่
ค่ะ ค่ะ
ชอบไม่หมดเราชอบแค่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ อีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เราชอบคู่แบบนี้ เรานำสองอย่างมารวมกันแล้วมาคุยได้ไหม เราอยากได้แบบนี้ของอันนี้อันนี้
ได้ ได้ค่ะได้ค่ะ
ก็ made to order ได้เหมือนกัน
ได้ค่ะเพราะเราเราก็
ใช่ไหมครับ
concept เราก็คือ
อืม
ตามใจลูกค้าไงคะ <laughs> ตามใจลูกค้า
ครับสิ่งหนึ่งที่เอ่อรู้สึกว่าน่าจะเป็น
ค่ะ
ปัญหาใหญ่แล้วก็เป็นโจทย์ใหญ่ที่เราต้องคิดนั่นคือเรื่องของการทำการตลาดใช่ไหมฮะทีนี้เรามีการ
ค่ะ
present สินค้าของเราหรือทำสินค้าของเราให้เป็นที่รู้จักในหมู่ลูกค้าอย่างไรบ้างครับตรงนี้
เริ่มแรกก็เหมือนเด็กๆทำอะเนาะ
ครับ
เราก็ลงใน ใน Facebook อย่างเงี้ยแล้วก็สร้างบล็อกค่ะสร้างบล็อกเอาไปหยอดตรงนี้นิดนี่หน่อยแล้วก็อาศัยจากเพื่อนในวงการลีลาศที่รู้จักกันแล้ว
อืมใช้โซเชียลเน็ตเวิร์ก ครับ ครับ
แล้วก็แนะนำต่อไป เป้าหมายก็คือจะทำแบรนด์ของเราเนี่ยให้ติดไปต่างประเทศจริงๆมันไปแล้วนะแต่ว่าเราผลิตไม่ทัน
ครับ อืม ใช่ครับ อืมครับ
มีคนหิ้วไป หิ้วไปขายอะไรอย่างเงี้ยมันผลิตไม่ทันบางทีสั่งมา ห้าสิบคู่ร้อยคู่ในแก๊งเรานะ
อืม
นี่ไม่ได้โม้นะเรื่องจริงนะพูดไปอย่าหาว่าโม้
<laughs> ครับครับ
<laughs> ค่ะ
ก็เริ่มค่อยเป็นค่อยไปตอนนี้ก็เริ่มอยู่ตัวแล้วก็เราก็ยังมีเป้าหมายในอนาคตที่เราจะไปให้ถึงด้วยใช่ไหมฮะเราอาจจะมีโชว์รูมเป็นของตัวเอง
ค่ะ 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 ใช่
มีแบรนด์ที่แข็งแกร่ง
ค่ะ
แล้วก็มีลูกค้ามากมายที่ชอบแล้วก็หลงใหลในสินค้าและก็คุณภาพของเรา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
นั่นเองใช่ไหมฮะนี่แหละครับก็เป็นหนึ่งธุรกิจที่จับช่องทางในเรื่องของรองเท้าเต้นในเรื่องของการตลาดที่มีกลุ่มกำลังซื้อรอเราอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
โดยเฉพาะถ้าเราบวกการบริการที่ดี แล้วก็สิ่งที่เป็นเฉพาะเขา
ใช่ค่ะ ค่ะ
อ่าสิ่งที่มันสมบูรณ์แบบมัน perfect เฉพาะเขาก็เป็นอะไรที่มันสามารถสร้างเม็ดเงินได้ไม่ยากเลยใช่ไหมครับ
ค่ะ ไม่ยากค่ะแล้วเราจะมีอิสระทางการเงินหมายความว่าอิสระเราไม่ได้หมายถึงว่าเราเป้าหมายคือเราร่ำรวยแต่เรามีงานทำมีคุณภาพชีวิตที่ดีได้อยู่สิ่งแวดล้อมดีมีเวลาให้กับครอบครัวนะคะแล้วก็
อืม อืม ครับ
เอ่อ อะไรอ่ะไม่ไม่ต้องแบบหน้าดำคร่ำเครียดอะไรอย่างเงี้ย
ฮะ
แล้วเราก็ทำไปเรื่อยๆของเราค่ะ
ครับ เอาละครับคุณผู้ชมในช่วงนี้เราก็คงจะรู้จักถึงที่มาที่ไปของรองเท้าแล้วก็การออกแบบว่ายากง่ายเพียงใดกันไปแล้วนะฮะเดี๋ยวเราจะบุกไปดูกันว่าขั้นตอนแต่ละอย่างของพี่มีการทำอย่างไรบ้างครู่เดียวครับ
ค่ะ ค่ะ